หอมดอกผักแขยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมา สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ กับ cocofarm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับ ทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์ผักพื้นบ้านของทางภาคอิสานชนิดหนึ่งนะครับ เป็นนี่ครับ เขาเรียกผักแขยงนะครับ มันเป็นผักพื้นบ้านที่เป็นวัชพืชในนาข้าวนะครับ สมัยก่อนจะมีเยอะมาก เยอะจนกระทั่งเอาไปแต่งเป็นเพลงได้ที่ว่าหอมดอกผักแขยง ยามฟ้าแดงค่ำลงมานะครับ เอาไปแต่งเป็นเพลงได้เลยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เริ่มจะหายากแล้วนะครับ เพราะว่าในนาข้าวส่วนใหญ่ตอนนี้จะใช้สารเคมีกันเยอะ ไอ้ผักพวกนี้มันไม่ มันไม่ชอบสารเคมีนะครับ มันก็ล้มหายตายจากไปเยอะแล้วนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพเขาจะมาใส่กระถางปลูกกระถางนึงยี่สิบสามสิบบาทนะครับผม ค่อนข้างจะหากินยาก อ่า อันนี้ผมไปตลาดไปซื้อมากำละห้าบาทนะครับผม ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆเอาไว้ชุดนี้แหละ แบ่งส่วนหนึ่งกิน ส่วนหนึ่งเราเอาลองเอามาเพาะดูดิ เอามาเพาะมาปลูกดูนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวผักแขยงเนี่ยเป็นผักที่มีเขาเรียกอะไร มีกลิ่นหอมฉุนนะครับ แล้วก็รสชาติมันจะออกเผ็ดเผ็ดร้อนนะครับ มีสรรพคุณเป็นสมุนไพร เป็นไอ้เขาเรียกเป็นยาระบายนะครับ ไอ้เป็นยาระบายต้นมันเอาไปบดทาแก้ผื่นแก้คันได้นะครับ ส่วนมากแล้วทางภาคอิสานเขาจะใช้ในการใส่ในแกงใส่อ่อมต่างๆนะครับ เพื่อจะดับกลิ่นคาวได้นะครับ รสชาติดีเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไปดูกันว่าเราจะเอาผักห้าบาทเนี่ยจะเอาไปขยายพันธุ์กันยังไงนะครับ ปลูกกันยังไงครับผม เริ่มหมดเลยครับ โอเค อันนี้ผักแขยงที่เราซื้อมานะครับห้าบาทก็แบ่งนะครับ เลือก เลือก ผมมีเคล็ดลับนิดนึงครับ เวลาเราจะเลือกเอามาปลูกอ่ะ พยายามเลือกกิ่งที่มันที่มันแก่ๆครับ เนี่ยกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย แข็งๆเงี้ยนะครับ เลือกเอามาก่อนเลยนะครับ ไอ้กิ่งเล็กๆเนี้ยเราก็เอาไปกินนะครับ เพราะมันยังอ่อนอยู่ มันจะกินได้หมดเลยนะครับ เนี่ยโอเค ไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวเอาไปกิน อ่า เทคนิคของผมนะครับ ทุกครั้งที่ผมจะปลูกพวกผักสวนครัวนะครับ หรือพวกผักเล็กๆพวกนี้ ผมจะใช้การชำน้ำก่อน โอเค ไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวออกมาก่อน มา ส่วนนี้นะครับ เลือกเลย ที่เรามาแช่นะครับ อ่า เวลาจะแต่งนะครับ กิ่งพวกนี้ตัดนิดนึงนะครับ พวกเนี้ยสังเกตได้ไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มันตัดมาหลายวันแล้วมันก็จะเหี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดใหม่เพื่อให้มันใช้ส่วนนี้เอาไปแช่น้ำและให้มันสามารถดูดน้ำเข้าเลี้ยงต้นมันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลารากมันออกนะครับรากมันออกตรงเนี้ยนี่นี่เห็นไหมมันเริ่มมีนิดนึงแล้ว เพียงแต่มันโดนตัดมาซะก่อนนะครับนี่เราตั้งไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วทีนี้เรามาเตรียมน้ำกันเลยครับ ผมจะนี่น้ำผมเตรียมน้ำมาแล้วนะครับแบ่งนิดนึง ผมจะชำสองส่วนส่วนที่เป็นยอดมันกับส่วนที่เป็นไอ้โคน โคนต้นที่มันยังแข็งแข็งอยู่แล้วแล้วตัวยอดมันเริ่มจะเหี่ยวนะครับ สองส่วน นี่ครับพลาดไม่ได้นะครับ ราคาถูกแต่คุณภาพใช้ได้เลยนะครับใส่นิดนึงให้มันได้สดชื่นเหมือนที่บอกครับตัดมาแล้วอย่างน้อยผมว่าไม่ต่ำจาก สองถึงสาม วัน ให้มันสดสดชื่นก่อนก่อนที่เราจะเอามันไปปลูกต่อนะครับ นี่นะครับ แช่ให้ข้อมันจมน้ำอะครับจะจะกี่ข้อก็ได้หนึ่งข้อสองข้อได้หมดขอให้มีข้อใดข้อหนึ่งจมน้ำอะครับ มันจะได้ออกรากตรงนั้นได้นะครับนี่ นะครับ โอเค ส่วนชุดนี้เป็นชุดที่ผมแช่มาสี่วันแล้ว นะครับ นี่ นะครับอันนี้สี่ สี่วันแล้ว นี่ รากขาวๆนี่คือรากอันใหม่นะครับไอ้รากดำๆนี่คือรากอันเก่า นะครับนี่รากเก่านี่รากรากใหม่ นะครับยอดใหม่ นะครับ นี่ คือจริงๆผักแขยงอ่ะเป็นผักที่ชอบน้ำเพราะเหมือนที่บอกครับมันเป็นวัชพืชในนาข้าวแถวภาคอิสาน นะครับฉะนั้นแล้วมันก็ต้องอยู่กับน้ำตลอดเลยนะครับมันเป็นคล้ายๆกับ เป็นผัก เป็นเถาเหมือนกันแหละเป็นคล้ายๆกับบัวบกอะไรพวกนี้ครับที่มันที่มันจะไหลไปเรื่อยสามารถเอาหักแล้วไปปลูกได้เลยนะครับ แต่ยุคนี้สมัยนี้ครับขายกันกระถางละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทตามร้านต้นไม้นะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนยอดมัน นะครับส่วนยอดที่เอามา ก็นี่ครับแตกยอดแตกแตกแตกรากได้เหมือนกัน อันนี้ไม่แตกแต่ก็ไม่ตายอ๋อแตกครับนี่ รากนิดเดียว นะครับ อืมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะวันนี้ก็สี่วันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาไปปลูกลงดินได้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเตรียมดินกันครับ นะครับวิธีการปลูกก็จะเหมือนกับปลูก อ่าตัว บัวบกหรือว่า ผักชีล้อมนะครับคล้ายๆกันเพราะว่าผักตระกูลนี้จะชอบชอบน้ำนะครับผมฉะนั้นแล้วถ้าปลูกในกระถางนี้นะครับถ้าใครมีจานรองกระถางให้ใช้จานรองด้วยแต่ถ้าไม่มีเหมือนผมไม่มีเนี่ยเพราะเป็นตัวกระถางเก่าผมก็จะเอากระถางเก่าอีกใบหนึ่งนะครับเอาถุงใส่แล้วน้ำใส่ไว้ด้วย นะครับพอผมปลูกเสร็จแล้วอ่ะผมจะแช่ไว้อย่างนี้ นะครับ เพื่อ เวลารดน้ำอ่ะข้างล่างจะได้เป็นน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับดินจะได้ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับผักชีล้อมอะครับ เพราะผักพวกนี้ขาดน้ำไม่ได้ถ้าขาดน้ำวันสองวันเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตายนะครับเพราะมันเป็นเพราะว่าพื้นเพของมันอ่ะเป็นผักที่อยู่ในท้องไร่ท้องนา ที่มีน้ำขังแล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตามตามเขาเรียกอะไรตามแถวบ้านผมเรียกบิ้งนาครับตามโคกนา นะครับโอเคเรามาปลูกกัน ต้นที่เป็นกิ่ง เป็นตอมันก่อนนี่ครับ เอาตอมันปลูกก่อน ผมจะปลูกอยู่ในกระถางเดียวกันเลยนะครับไว้ให้มันให้มันติดทั้งหมดแล้วแล้วถ้าเราแยกตอนที่มันเป็นดินอยู่อ่ะมันจะแยกง่ายกว่าโอกาสตายน้อยกว่านะครับ ปลูกเลย ครับเสร็จแล้วก็รดน้ำเลยครับ โอเค เสร็จแล้วใส่นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราค่อยเปิดดูน้ำสักสองสามวันครั้งก็ได้ครับนี่แช่ไว้ในน้ำนี้เลย นะครับ แล้วไว้ในที่ร่ม นะครับ ไม่ต้องออกกลางแดดนะครับ จริงๆอ่ะมันก็เป็นไม้ กลางแจ้งเหมือนกับพวกชีล้อมอ่ะครับเหมือนบัวบกชีล้อมอ่ะเพียงแต่ถ้าปลูกใหม่ๆอย่างเงี้ยเอาไว้ที่ร่มก่อนสักสามวันสี่วันนะครับ แล้วค่อยออกไปรับแสงนะครับผม โอเคหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ